เลข
ที่
ขาว
เรามาอยู่นี่เบิดนะครับท่านผู้ชม
ไฮไลท์ที่สุดในวันนี้นะครับคือตัวนี้นะครับ
แคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อ
ผู้นึงบังกับผู้นึงบัง
ผู้หญิงเอาออกก่อน
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ ถ่ายแล้วหลบหน่อยนะครับถ่ายแล้วหลบหน่อยนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้ว <laughs> มีทีเด็ดแล้ว
เปิดแล้วนะครับ
แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวเลข
มาแล้ว
ที่
เลขนี่แหละครับ
เรามาอยู่นี่เบิดนะครับท่านผู้ชม
ไฮไลท์ที่สุดในวันนี้นะครับคือตัวนี้นะครับ
แคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อ
เขียนใส่ผ้า เลยนะครับ
น่าจะมัดผิดข้างครับ
เลขยุงเลขยุง
เลขยุงว่ะเลขพันเลขพัน
เลขพันเลขพัน
<laughs> เลขพัน
นี่คือหลักพันนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
ตัวเลขที่จะปล่อยนี่คือหลักพัน ให้ดูนะครับกำลังกลับด้านให้
มาแล้ว โอ้มาแล้วครับพี่น้อง โอ้คือบังเขาหรอปะที่น่ะ ถ่ายหนังแล้วครับถ่ายหนังแล้ว หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ ถ่ายแล้วหลบหน่อยนะครับถ่ายแล้วหลบหน่อยนะครับ ถ่ายแล้วหลบหน่อยนะครับ เอาลง ขอไลฟ์สดนะครับ 509 40 405 ทุกคน เลขบอกบุญนะครับเลขบอกบุญ509 405 2737แล้วก็05นะครับ เอาละครับผมเอาละครับพอแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว อ้าวชัดเจนนะครับ ชัดเจนแล้วครับชัดเจนแล้วเนาะ ชัดเจนแล้วครับ509 405 2737แล้วก็05นะครับทุกคน โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเรียบร้อยแล้วได้กันทุกคนแล้ว ได้กันทุกคนได้กันทุกคน เมื่อถามเขาเขียนแล้ว เอาไปแทนรถ เห็นน้ำเพิ่นมาเลขอ่ะ เห็นน้ำเพิ่นมาเลขอ่ะ เห็นบ่ เห็นเลขน้ำเพิ่นบ่ เลขก็ได้ล่ะ <laughs> เห็นแล้วเบิกเอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะเยอะเอาเยอะ เอาเยอะเยอะ เขีย แล้วครับเขียนแล้วเขียนแล้ว เอ้า เสี่ยวเลยเนี่ย
ฮะทีมเดียวกัน
เลขทูบนะครับผมเลขทูบน้องใบบุญนะครับ จุดออกมาแล้วก็คือ442นะครับเลขทูบนะครับเลขทูบ442นะครับทุกคน นะครับเลขทูบน้องใบบุญนะครับหยิบโชคให้ก็คือ442พี่น้องเอาไปลุ้นกันได้เด้อนะครับเอาไปลุ้นกันได้เลย นะครับ เพื่อนบ้านก็ดี รัฐบาลไทยก็สวยนะครับ442นะครับทุกคน442นะครับเลขทูบ เลขบอกบุญ509 405 2737ก็05นะครับทุกคนอ่ะ ก็ไปหาหยิบจับกองสลากกินแบ่งไว้นะครับเผื่อจะได้โชคลาภกันนะครับเนาะ นะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ท่านโชคดีนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ